วันนี้หมอจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรคหัดแมวหรือว่าโรคลำไส้อักเสบในแมวนะคะ มันเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าพาโวไวรัสค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพาโวไวรัสเนี่ยสามารถติดสุนัขได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นทั้งสุนัขทั้งแมว แต่ว่าในสุนัขเนี่ยจะไม่ได้เรียกว่าไข้หัดสุนัขนะคะ เพราะว่ามันเป็นอีกโรคหนึ่งค่ะ จะเรียกรวมๆว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบซะมากกว่านะคะ แต่ว่าในแมวก็เรียกไข้หัดแมวได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าโรคนี้เนี่ยพาโวไวรัสเนี่ยสามารถทำให้เกิดลำไส้อักเสบได้ทั้งสุนัขและแมวเอาละกันนะคะ ก็ โรคนี้นะคะ มักจะเจอในสัตว์เด็กที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ตั้งแต่เกิดเลยจนถึงอายุประมาณ 6 เดือนเนี่ยหรือว่าประมาณไม่เกิน 1 ปีแล้วไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยก็มีโอกาสติดได้นะคะ โดยอาการเนี่ยสังเกตง่ายมากๆเลยอ้อไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวนะคะ ถ้า เริ่มมีอายุแล้วแล้วมาอยู่โรงพยาบาลแล้วภูมิตกอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะติดโรคได้ หรือว่าแก่แล้วไม่ได้รับวัคซีนแล้วมีตัวที่เป็นก็สามารถติดโรคได้นะคะ แต่ว่าอาการเนี่ยมักจะรุนแรงในสัตว์เด็กนะคะ แล้วอาการของโรคละหมอคืออะไรอาการของโรคนะคะ เริ่มต้นจะเริ่มซึมๆก่อนค่ะ ซึมนะคะ มีไข้นะคะ แล้วก็ไม่กินอาหารนะคะ พอไม่กินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีคลื่นไส้ทำท่าจะอ้วกนะคะ หรืออ้วกเลย หรืออาจจะมีถ่ายเหลวนะคะ จากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอยู่ดีก็เป็นเลยนะคะ และอาการจะทรุดตัวเร็วมาก ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ โอกาสเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย อาจจะถึง70 80 หรือ 100%เลยก็ได้ถ้าเราทิ้งไว้นะคะ อาจจะ 100%เลยค่ะ ถ้าเราไม่รักษานะคะ แต่ว่าถ้าเราพาเขาไปรักษาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรอดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็รอดเยอะขึ้นแล้วล่ะค่ะ ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ว่าก็รุนแรงอยู่ดี โดยสรุปนะคะ ก็จะมีอาการ ซึมไม่กินอาหารนะคะ แล้วก็อาเจียนถ่ายเหลวนะคะ แล้วก็อาจจะมีไข้ด้วยค่ะ หรือบางตัวเนี่ยก็คือนอนสมไปเลย ถ้าอาการรุนแรงมากๆแบบนี้ค่ะ ก็มีโอกาสเป็นได้สูงมากๆค่ะ แต่ว่าถ้าบางตัวเนี่ยแค่อาเจียนถ่ายเหลวเฉยๆ อาการไม่หนักก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยควรจะต้องพาไปตรวจ เพราะว่า โรคนี้สามารถแพร่กระจายในบ้านเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ หมอเคยเจอบ้านที่เหมือนกับเป็นตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ติดทั้งบ้านเลย เพราะว่ามันแพร่กระจายไปแล้วนะคะ เราแยกเขาไม่ทันนั่นเอง แล้วก็โรคนี้เนี่ยจะเฝ้าระวังยังไงนะคะ โรคนี้ก็อาจจะติดมาจากฟาร์มก็ได้ หรือว่าติดมาจากสิ่งแวดล้อมก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราเพิ่งพาเขาเข้าบ้านเนี่ยก็อาจจะต้องกักโรคประมาณ 14 วันนะคะ หรือประมาณ 2 อาทิตย์ เพราะว่าเชื้อเนี่ยเหมือนโควิดเลย คือมันจะมีการฟักตัวประมาณ 14 วันค่ะ โดยสรุปก็คือพอเรามีแมวเด็กหมาเด็กใช่ไหมที่มีอาการซึมไม่กินข้าวอาเจียนท้องเสียเนี่ยสามารถแยกออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยอาจจะดูอาการใน 14 วันนี้นะคะ ว่ามีอาการหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็อาจจะรอดแล้วนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพาไปหาหมอ แล้วพาไปหาหมอเนี่ยแล้วคุณหมอเขาจะทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะเปิดเส้นและเก็บเลือดค่ะ ดูว่า มีความผิดปกติอะไรไหมโดยส่วนมากนะคะ จะเจอว่าเม็ดเลือดขาวต่ำค่ะ เพราะว่าตัวไวรัสตัวนี้มักจะกดไขกระดูกตรงเม็ดเลือดขาวทำให้มันต่ำนะคะ แล้วก็ทำให้น้องเขาอ่อนเพลียอ่อนแรงแล้วภูมิตกได้นะคะ แล้วก็ดูพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะดูเชื้อค่ะว่า positive จริงไหมจากการที่เหมือน swab ก้นนะคะ swab เอาอึเนี่ยไปตรวจเหมือนกับ test kit โควิดเลย แต่ว่าเป็น test kit พาโวไวรัส test kit ลำไส้อักเสบนะคะ ก็ว่ามัน positive หรือเปล่า ถ้า positive เนี่ยก็ admit เข้าห้องติดเชื้อเลย แต่ว่าก็แนะนำว่าเลือกโรงพยาบาล 24 ชั่วโมงดีกว่า เพราะว่าเป็นเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรงต้องมีคนดูตลอดนะคะ แล้วตรวจว่า positive เสร็จเนี่ยคุณหมอเขาจะทำอะไรต่อนะคะ ก็พอเปิดเส้นให้น้ำเกลือแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเลือกน้ำเกลือด้วย คุณหมออาจจะเลือกน้ำเกลือที่เหมาะสมกับน้องนะคะ แล้วก็มีการให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ให้ยา ลดกรดต้านอาเจียนอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ลดปวดเกร็งช่องท้องอะไรก็ว่าไปเนาะ ยา supportive หรือยาตามอาการต่างๆ ก็อัดเข้าไปค่ะ แล้วก็อาจจะมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยกลับขึ้นมานะคะ คือการที่ เราดูเม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถบ่งบอกพยากรณ์โรคได้นะคะ อย่างเช่น ตอนแรกเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วคุณหมอเขาจะตรวจซ้ำอีกประมาณสัก3 วันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเม็ดเลือดขาวกลับขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่ามีโอกาสรอดค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ แต่ถ้าตัวไหนที่ตรวจแล้วเนี่ยคือก็ยังต่ำอยู่หรืออาการแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะคะ คือถ้าพูดง่ายๆ มันจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าตัวไหนที่ไม่แย่ลงและกำลังเหมือนกับดีขึ้นแล้วเนี่ยแสดงว่ามันจะไม่แย่ลงไปกว่านี้แล้วค่ะ แต่ถ้าแย่แล้วมันไม่ขึ้นมาเลยเนี่ยแสดงว่าไม่ดีแล้วค่ะ ก็ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีคำถามเนี่ยก็บอกหมอเลยนะคะ เพราะหมอก็พยายามพูดให้ครบถ้วนที่สุดแล้วค่ะ ถ้าหายแล้วถ้ามีโอกาสหายเนี่ยแล้วได้กลับบ้านไปเนี่ยจะยังแพร่เชื้อให้คนอื่นไหมต้องแยกเลี้ยงไหมนะคะ ตามงานวิจัยตามรายงานเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันสามารถแพร่เชื้อได้อยู่นะคะ แม้ว่าจะอึเป็นก้อน ตัวพาโวไวรัสนี้ก็สามารถแพร่เชื้อได้ในอึเนี่ยประมาณ 2-6 สัปดาห์เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้แยกน้องไว้หลังจากกลับบ้านเนี่ยประมาณ เดือนนึงละกัน แล้วก็อาจจะสวอปก้นซ้ำว่ามันยัง positive อยู่ไหมยังแพร่อยู่ไหมนะคะ อันนี้คือคำแนะนำก็คือให้แยกเลี้ยงประมาณเดือนนึงก่อนนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยฆ่าเชื้อด้วยอะไรดีหมอ หลายๆคนเนี่ยคงนึกว่าเดตตอเนี่ยใช้ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าดูว่าเดตตอเนี่ยมันแรง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดตตอฆ่าไม่ได้นะคะพาโวไวรัสเนี่ยโหดไหม <laughs> พาโวฆ่าไม่ได้ค่ะ ต้องฆ่าด้วยผงซักฟอกค่ะ หรือว่าไฮเตอร์ค่ะ ผงซักฟอกเนี่ยต้องเข้มข้นหน่อยนะคะ ก็1ต่อ30 หรือว่าอาจจะเป็นไฮเตอร์เข้มข้นเลยก็ได้นะคะ ก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรด์นั่นแหละค่ะ ก็คือสามารถฆ่าเชื้อได้เลย ใส่ถุงมือก่อนก็ได้ จะได้ไม่กัดมือเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่เขาอยู่เลย ตัวอื่นถ้ามีนะคะ เราก็แยกพื้นที่ไว้เลย 14 วันดูว่าใครมีอาการไหม อะไรประมาณนี้ถ้าไม่มีอาการบางทีตรวจก็ไม่เจอค่ะ ก็ไม่ต้องเอาตัวอื่นเข้ามาตรวจถ้าไม่จำเป็นค่ะแต่ว่าถ้าเริ่มซึมๆแล้วก็เป็นไปได้ค่ะก็พามาตรวจเลือดหน่อยถึงวิธีฆ่าเชื้อไปแล้วเนาะว่าให้ใช้บีทกับไฮเตอร์เนาะแต่เราไม่พูดถึงวิธีป้องกันไม่ได้นะคะก็คือตัววัคซีนนะคะโดยปกติแล้วเวลาเราฉีดวัคซีนแมวเนี่ยวัคซีนบังคับเนี่ยบางทีหรือวัคซีนหลักเนี่ยก็จะเป็นไข้หัดหวัดแมวอยู่แล้วก็คือจะมีพาโวไวรัสแล้วก็หวัดแมวพวกเป็นที่เป็นไวรัสนะคะแล้วก็แบคทีเรียอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีพิษสุนัขบ้าอีกตัวหนึ่งด้วยไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็มีโอกาสติดแบบนี้ค่ะดังนั้นค่าวัคซีนกับค่ารักษาเนี่ยต่างกันเลย ปีแรก ไข้หัดหวัดแมวก็ทำ3เข็มนะคะแล้วก็พิษสุนัขบ้าอีก2เข็มนะคะภูมิขึ้นเนี่ยก็ดีกว่าตัวที่ทำวัคซีนเนี่ยส่วนมากหมอไม่เคยเจอติดเลยนะ ถ้า สมมุติว่ามีซึมอาเจียนท้องเสียมาแล้วบอกว่าทำวัคซีนแล้วอ่ะหมอก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นหัดอะค่ะใช่แต่ถ้าบอกว่าไม่เคยทำวัคซีนเนี่ยโอ้ใช่แน่ๆใช่แน่นอนค่ะอ่ะโดยสรุปนะคะว่ามันเป็นโรคลำไส้อักเสบหรือหัดแมวเนี่ยเป็น โรคไวรัสนะคะชื่อว่าพาโวไวรัสซึ่งจะทำให้แมวเนี่ยซึมมีไข้เม็ดเลือดขาวต่ำอาเจียนท้องเสียนะคะแล้วก็รักษาโดยการรักษาตามอาการแล้วก็กระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะ ก็มีโอกาสเสียชีวิตด้วยนะคะเพราะว่าก็โรคค่อนข้างรุนแรงก็ถ้ามีอาการซึมอาเจียนในแมวเด็กหมาเด็กเนี่ยที่ไม่เคยทำวัคซีนนะคะก็สามารถพาไปหาคุณหมอได้เลย
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมองว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยค่ะ